สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบหมอปลายพรายกระซิบทักแม่นจนตกใจผ่าดวงเมืองปี 2566 ภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นเปิดดวงประเทศในปี 2566 โดยเผยตอนหนึ่งว่าสิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของยักษ์จะออกมาอาละวาดภิกษุณีปายกล่าวว่าจะมียักษ์มีหนวดหลอมแหลมยักษ์อาจจะไปฉีดหน้าทำโบท็อกอะไรมาหน่อยยักษ์สมัยใหม่ถือปืนถืออาวุธนิดหน่อยจะออกมาอาละวาดหาเรื่องออกมา มันน่าจะเหงาวงเล็บออกมาแล้วจะข้าวยากหมากแพงไหม มันแพงอยู่แล้ววงเล็บมันจะทำให้เกิดโศกนาฏกรรมไหมวันๆจริงๆน่ะทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงได้ เรื่องของยักษ์ตนนี้เขาอาจจะมีจิตใจที่ดีขึ้นหรืออาจจะกลายเป็นยักษ์ใจดีเวลาส่องกระจกเห็นหน้าตัวเองมีความสุขมากขึ้นเห็นมีพวกเขาเข้ามารวมกลุ่มกันมากขึ้น เขาอาจจะใจดีขึ้น วงเล็บจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรไหมในบ้านเมืองของเราอีก เขาน่าจะออกมายืนมากขึ้นบนท้องถนนเพื่อป้องกันเพื่ออยากให้เกิดความสุขสงบแล้วเราจะผ่านพ้นไปด้วยดีไหม ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีเลือดตกยางออกใช่ไหมไม่มีใครเจ็บกันระนาวขอแค่ความใจเย็น ที่บอกจะมีของใหม่ๆจากประเทศใหญ่ๆคืออะไรหมอปลายตอบว่าสิ่งปลูกสร้างการลงทุนของใหญ่ สร้างอยู่ตามมุมเมืองใหญ่ กลางเมืองจริงใหญ่จังจริงๆน่ะควรจะเป็นของพวกเราทำไมถึงไปเป็นของพวกเขาวงเล็บ หมายความว่า จะมีศูนย์การค้าใหญ่โตมากแต่ไม่ใช่ของคนไทย และจะมาสร้างในประเทศเราได้อย่างไรนี่แหละคือปัญหาวงเล็บ ประเทศอะไรย่อได้ไหมคงย่อไม่ได้เป็นอาหารเผ็ดๆที่เราชอบกินมีทั้งปิ้งทั้งย่างมีทั้งหม้อจิ้มจุ่มหรือเปล่าหรือว่าหม่าล่าพริกป่นพิจารณากันเอง จับตาอีก7 เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติคำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7 เดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3 คนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2 สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปี ในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองก็คือ อีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปนั้นจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ ความคืบหน้า 5 เรื่องผวา รับปี 2566 จากคำทำนายหมอปลาย 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ 4 ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่จะเป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่จะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายกับเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ สินแสเข่งทำนายดวงโทนี่กลับบ้านได้แต่ต้องติดคุก ผอ.สถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงทักษิณชินวัตรอายุพ้นเคราะห์มีนาคม 2565 แต่ตกยามขัดแย้งเป็นศัตรูและเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหากกลับบ้านต้องติดคุก เมื่อ 5 มกราคม 2565 นายชมทัศน์ ฤทัยผ่อง หรือสินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงปี 2565 ของคุณทักษิณชินวัตร หรือโทนี่วูดซัม อดีตนายกรัฐมนตรี คนที่ 23 ที่ร่วมพูดคุยใน Care Talk X Care Clubhouse เมื่อ 4 มกราคม 2565 ตอน ถอดบทเรียนสึนามิ เพื่อกู้วิกฤตโควิด ประเทศจะรอดผู้นำต้องฉลาดจริงไหม ตอนหนึ่งว่า ผมขออวยพรให้คนไทยได้ผมกลับบ้านเอาไปใช้งาน สิ่งที่ต้องการคือ 1. อยากไปเลี้ยงหลาน 2. ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากให้ผมช่วยคิดแก้ไขพร้อมเสมอ ไม่คิดเงิน 3. จะรับจ้างบรรยาย ใครเชิญไปไหนก็ไป ขอแค่โอเลี้ยงแก้วหนึ่งพอ และ 4. ผมจะไปชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยมาลงขันส่งเสริมสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ นายชมทัศน์กล่าวว่าคุณทักษิณอายุพ้นเคราะห์เดือนมีนาคม 2565 แต่ยกยามขัดแย้งเป็นศัตรูและเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะดาวเสาร์เข้ากลุ่มต้องแก้ที่พฤติกรรมของตนและ อดอาฆาตพยาบาทลงหวังแก้ดวง มฤตยูทับดวงโลกแต่หากไม่ลดละความอาฆาตพยาบาทก็ยากจะกลับบ้านได้และโง่เฮงที่บ่งบอกถึงคำพูดที่ไร้สัจจะ ที่เชื่อไม่ได้เห็นแก่ตัวและเลือดเย็น ทั้งที่กำลังธาตุความสุขล้นหลามด้วยเงินทองมั่งคั่งแต่ยามเกิดในดวงชะตาที่เหมือนถูกจองจำด้วยการกระทำของตนเองก่อให้เกิดความแตกแยกวุ่นวาย สาดซัดไม่ปรองดองทำลายแตกแยกให้พลัดพรากและตายจากกลับมาได้ก็ต้องติดคุกหรืออาจตายจากที่ควรหลีกเลี่ยงและระมัดระวังทั้งที่ดวงชะตาคุณทักษิณมีความคิดที่กว้างไกลวิสัยทัศน์ดีแต่ใช้ไม่ถูกทางด้วยอารมณ์ที่อ่อนไหวชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่แฝงด้วยความคิดของตนเองเป็นใหญ่ดื้อรั้นและเห็นแก่ตัวอีกทั้งบริวารที่เต็มไปด้วยการอิจฉาริษยาไม่หวังดี ให้ร้ายป้ายสีสร้างความสับสนขัดแย้งเป็นศัตรูหากไม่แก้ไขที่พฤติกรรมของตนเองก่อนอย่าหวังไปคิดแก้ไขบ้านเมืองเพราะเอาชีวิตตนเองไม่รอดถึงจะรวยร้นฟ้าแต่ชะตาก็เหมือนถูกมัดด้วยตราสังนายชมทัศน์กล่าว เปิดคำทำนายหมอปลายเคยทักคดีน้องต่อก่อนแม่นิ่มรับสารภาพ พิธีกรได้กล่าวว่าตอนนี้มีคดีน้องต่อถูกอุ้มหายไปไม่รู้ไปไหนท่านได้ติดตามบ้างไหม ภิกษุณีปายตอบว่าเอาตามความจริงเพิ่งกลับมาจากอินเดียไม่ได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นชัดเจนแต่ท่านน่ะพอที่จะนั่งมีนิมิตมีความรู้สึกสัมผัสพิเศษอะไรไหม ว่าเรื่องของน้องต่อสรุปแล้วน้องหายไปไหน ภิกษุณีปายกล่าวว่าตรงนี้น่ะขอไม่ยุ่งดีกว่าเพราะเป็นเรื่องของครอบครัว คิดว่าครอบครัวหรือคนทำน่ะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะก็คงถามไม่ได้ว่าโดนลักพาตัวไปไหมยังอยู่ไหมหรือว่าล้มหายตายจากไป พวกเราน่ะก็เป็นห่วงเด็กตัวกระเปียก ภิกษุณีปายบอกว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจดีกว่า พิธีกรน่ะได้กล่าวว่าถ้าใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับเด็กถึงขนาดนี้ท่านว่ามันจะต้องมีเรื่องอื่นเคลือบแคลงแฝงผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าไหม เพราะเด็กน่ะก็ทำอะไรใครไม่ได้หรือเปล่าตัวเท่านี้ ภิกษุณีปายกล่าวว่าจริงๆเราขอพูดแบบตรงๆกันเลยว่าการที่คนเราน่ะ จะรักกันมันก็ควรที่จะคุมการมีบุตรให้ดี เมื่อวันหนึ่งที่หลุดแล้ว เด็กเกิดมาต้องการหรือไม่ต้องการอันนั้น มันคือสิ่งสำคัญ การคุมอารมณ์ของพ่อแม่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องต่อแต่ขอเตือนทุกคนที่อยู่ในสังคม และเริ่มโตขึ้นทุกวัน ต้องคิดให้ดีก่อนจะมีบุตร ต้องคุมต้องคิดและระวัง พิธีกรกล่าวว่า ในบางศาสนาอย่างเช่น คริสตศาสนาเขาก็จะบอกว่าลูกเป็นของขวัญของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบว่าใครคือเหมาะที่จะเป็นพ่อแม่เด็กที่จะเกิดมาทุกคนก็ต้องเป็นความเหมาะสมดวงชะตาชีวิตมีสิ่งที่ถูกกำหนดมาไม่ใช่หรือคะ ภิกษุณีปายตอบว่าจริงค่ะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเรียกว่าติดตัวที่สุดด้วย ศาสนาพุทธสั่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ ปัญหาในปัจจุบันนี้ เรื่องแบบนี้ เป็นสิ่งที่ฟรีมากๆแล้วก็ไม่คิด มันมีความเละเทะ จนมันพลาดได้ ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มันพลาดขึ้นมา คือความไม่ตั้งใจแล้วมันทำให้เกิดปัญหาสังคมในระยะยาวเด็กเกิดมากว่าจะโตขึ้นมาน่ะ อายุได้ขนาดนี้กว่าจะได้รับการศึกษาต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้ความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมาโดยไม่มีความรักหนักกว่าพิธีกรกล่าวว่าเพราะฉะนั้นน่ะใครก็ตามที่มีพฤติกรรมทำให้เด็กเกิดมาจะต้องมีความรับผิดชอบภิกษุณีปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ